วิธีตั้งค่าไม่ให้ Facebook ส่งการแจ้งเตือนเมื่อเพื่อนของเรากำลังอัปเดต status หรือแชร์โพสต์รูปภาพต่างๆมาหาเรานะครับ เพราะบางครั้งนะครับผมเชื่อว่า บางครั้งอาจจะมีหงุดหงิดบ้างแหละ เวลาที่ Facebook ส่งการแจ้งเตือนว่าเพื่อนของเรามีการอัปเดต status แชร์โพสต์แชร์รูปภาพต่างๆ แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนมาหา เราอาจจะมีความรู้สึกหงุดหงิดบ้าง เวลาเรากำลังเล่นอะไรอยู่เล่นเกมหรือทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราก็ไม่ต้องถึงขนาดที่ต้องไป unfriend หรือบล็อก นะครับเพื่อนของเรานะครับผมโอเคนะครับมันมีวิธีการนะครับว่าเราจะต้องไปทำยังไงนะครับผมในการตั้งค่านะครับ เราจะทำยังไงนะครับผมโอเคในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปทำกันนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปทำ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook นะครับผมพอเข้ามาที่ Facebook นะครับให้เพื่อนๆไปที่สามขีดด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ให้เลื่อนไปหาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับผม กดเข้าไปครับ พอเพื่อนๆกดเข้ามาก็ให้ไปที่การตั้งค่าอีกครั้งนะครับผมไอ้รูปหัวเหม่งๆนะครับกดเข้าไปพอกดเข้ามาหน้าตรงนี้จะเป็นหน้าการตั้งค่านะครับผมให้เลื่อนหาคำว่าการแจ้งเตือนนะครับ อ่านี่ครับเจอแล้วครับมันจะเป็นการแจ้งเตือนจาก Facebook นะครับให้เรากดเข้าไปที่การตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับกดเข้าไปครับผมถ้าเราปิดการแจ้งเตือนอย่างใดอย่างหนึ่งในเนี้ย นะครับผม Facebook ก็ยังคงจะส่งการแจ้งเตือนที่สำคัญเกี่ยวกับบัญชีและเนื้อหาของคุณที่อยู่นอกเหนือการตั้งค่าการแจ้งเตือนที่คุณต้องการนะครับผม การอัปเดตจากเพื่อนเนี่ยครับให้เราไปที่เมนูนี้นะการอัปเดตจากเพื่อนกดเข้าไปครับผม พอเพื่อนกดเข้ามานะครับเพื่อนๆก็จะมาหน้าการ แจ้งเตือนจากเพื่อนนะครับแต่คือในกรณีอย่างเงี้ยของผมมันปิดอยู่ ผมจะเปิดให้ดูนะฮะ ทุกคนหลายๆคนนะครับถ้าเข้ามามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะปิดได้นะครับก็คืออนุญาตการแจ้งเตือนบน Facebook จากเพื่อนของเราก็ถ้าเราอยากปิดก็ให้มาปิดปุ่มนี้นะครับปิดแล้วก็จะมี pop-up เด้งมาแจ้งเตือนเราจาก Facebook นะครับบอกว่าการปิดอัปเดตจากการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเพื่อนใช่หรือไม่ คุณต้องการที่จะปิดเกี่ยวกับการแจ้งเตือนจากเพื่อนใช่ไหมอ่ะโอเคเราต้องการที่จะปิดนะครับก็ให้กดปิดไปนะครับผมก็ ปิดเรียบร้อยครับผม ก็คืออย่างนี้ก็ปิดแล้วนะครับก็คือเวลาเพื่อนเราโพสต์ status ต่างๆหรือแชร์รูปภาพจากนู่นนี่นั่นก็คือจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนจาก Facebook ในจุดนี้นะครับผมโอเคแต่ถ้าเราจะดูข่าวสารอะไรจากเพื่อนของเราเราก็เข้าไปที่ฟีดไปดูฟีดได้ตามปกตินะครับ ก็คือแค่ปิดการแจ้งเตือนแค่นั้นเองนะครับผมโอเค หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ